ฮัลโหลขอสวัสดีเลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะยินดีต้อนรับสู่ NeetuberCN นะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะพาทุกคนมารับคำท้าสกุชชี่แท็กค่ะ ที่นีได้ทำการถามเพื่อนๆไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ก็ประมาณครึ่งปีได้เนาะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะ จากคนแรกเนาะก็ Pen Channel นะคะสกุชชี่ที่มีตำหนิเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าน้องไม่มีตัวด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีหูแล้ว นี่ตำหนิก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ แต่ความน่ารักนี่ให้เต็มสิบไม่หัก ดูดิทุกคนแล้วตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ก็ทำให้น้องสโลว์มาก หอมด้วยนะตัวนี้หอมมาก ต่อไปนะคะ จากสมาคมคนไร้ค่านะคะ ก็รับคำท้าด้วยนะคะนะคะสกุชชี่ที่น่ากินนะคะ ขอเลือกเป็นนี่ค่ะ ตัวนี้ น้องพุดดิ้งนะคะ น่ารักมากแพ็กเกจน้องยับอยู่ตรงนี้นะคะ อืม น่ารักของ แอล อี ดี นะคะ สโลว์มาก สกุชชี่นี่ทุกตัวก็คือจะดูเก่าๆหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้ซื้อใหม่ไม่ได้อัปเดตอะไรเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่น่ารักเนาะ จริงๆก็น่ารักทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าที่ในสายตานี้นี่คิดว่ามันน่ารักที่สุดนะคะ ก็น่าจะอันนี้ อันนี้นะคะ นี่ แพ็กเกจน้องก็จะอยู่ในลังนะคะ ไม่ได้เอาออกมาเนาะ สโลว์ด้วยนะ น่ารักมาก ดูดิ เป็นเหมือนหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่ชอบนะคะ ก็ชอบทุกตัวนะคะ แต่ถ้าจะให้เลือกชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะคะ ของอีลิกนะ น้องก็จะแบบอยู่ในห่ออีกชั้นหนึ่งเพราะเรากลัวมีตำหนินะคะ น้องสโลว์มาก กลิ่นคือหอมมาก นี่นะคะ นุ่มมาก หอมมาก ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่เข้ากับฤดูหนาวเนาะ สกุชชี่ที่เข้ากับฤดูหนาวคือ ขอเป็นสิ่งที่นี่อยากกินแล้วกัน <laughs> มันน่าจะเข้ากับฤดูหนาวเนาะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เค้ก อืม อันนี้เป็นของ จำไม่ได้ละ <laughs> ไฮยารุป่ะทุกคน เออ ไฮยารุช็อปนะคะ เป็นเค้ก เนาะ จะเป็นเค้กแบบนี้เลย ที่เหมาะกับหน้าหนาวเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่อยากกินมากอะทุกคน ยิ่งหน้านี้นี่อยากกินเค้กมาก อยากกินอยากทำมากนะคะ น้องเค้ก นี่ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับหน้าหนาวเนาะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว <laughs> ต่อไปนะคะ ไหน โอ้น้องก็มาเมนกันเยอะอยู่เนาะ นี่ก็อ่านทุกเมนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้มารับคำท้าเท่านั้นเองเนาะ รับคำท้าจาก เอ ห้า Oppo นะคะ ชื่อแท็กว่า Love More นะคะ มากกว่ารักหรือเปล่า ถ้าแปลผิดต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เก่ง <laughs> ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำนะคะ ข้อหนึ่ง สกุชชี่ที่กลิ่นหอมที่สุดนะคะ ก็ไปไหนแล้ว นี่ นี่คิดว่าอันนี้นะคะ กลิ่นมันหอมมาก หากมีเสียงรบกวนคืนนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใหญ่ที่สุดของนี้น่าจะเป็นน้อง น้องซิกแพคนะคะ แพ็กเกจยับมาก นี่ ซิกแพค หอมแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ต่อไป สกูชี่ที่ตำหนิโหดที่สุดนะคะ อันนี้ทำไปแล้วเนาะ สกูชี่ที่อันไหนที่แม่ซื้อให้นะคะ นี่ ในนี้นะคะ คุณแม่ซื้อให้ เป็นพวกแบบนี้ เอายกตัวอย่างอันนึงแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ มันไม่เชิงสกูชี่ด้วยซ้ำนะ มันดูเป็นพวงกุญแจมากกว่า แต่นั่นแหละค่ะ ก็เป็นอันนี้นะคะ ประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะคะ ในนี้ ต่อไปนะคะ สกูชี่ที่ชิ้นเล็กที่สุดนะคะ ตอนนี้ที่รู้สึกว่าเล็กที่สุดก็น่าจะเป็นนี่ค่ะ เป็นของ Elite นะ เป็นพีช นี่ นี่แพ็กเกจนะคะ เนื้อจะดึงๆแบบนี้ น่ารัก หอมด้วย ต่อไปนะคะ ขอท้านะคะ จากเนยหรือเปล่าเนาะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ สกูชี่ที่เห็นแล้วชอบนะคะ ก็ถือว่าเป็นสกูชี่ที่ชอบอันนี้ทำไปแล้วเนาะ สกูชี่ที่เหมือนตัวเองเวลาง่วงนะคะ เหมือนตัวเองเวลาง่วง อืม ก็น่าจะเป็น ตัวนี้ค่ะทุกคน เวลานี้ง่วงตานี้จะบ้องแบวแบบ ง่วงอะทุกคน ตามันก็จะแบบ นี่แหละ ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกว่าอันนี้ แต่ก็น่าจะอันนี้แหละ เหมือนตัวเองกำลังง่วงนะคะ จะแบบอ้อนอะ <laughs> นี่ น้องมีอะไรไม่รู้นี่ติดไว้เองนะคะ <laughs> จำไม่ได้แล้วตอนนั้นติดทำไมนะคะ สกูชี่ที่เป็นชิ้นแรกนะคะ สกูชี่ชิ้นแรกคือ สกูชี่ Soft Rose Base ที่เป็นของก๊อปนะคะ ไม่ใช่ของแท้เนาะ แต่ว่าตอนนี้น้องขาดครึ่งแล้วก็หาไม่เจอแล้วนะคะ แล้วก็สกูชี่ที่เน่าที่สุดนะคะ เน่าที่สุด นี่ น้องแก้วมังกร สโลว์มากนะคะ และน้องก็เน่าและเยินมากนะคะ แต่ก็โรคจิตดมทุกชิ้นเลย <laughs> ไม่อยากให้ใครจับสกุชชี่ชิ้นไหนมากที่สุดนะคะ ไม่อยากให้จับมากที่สุดก็น่าจะเป็น น้องคนนี้นะคะ เพราะว่าเรากลัวมันมีตำหนิค่ะทุกคน เพราะเรารักมันมากตัวนี้ชอบมาก ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่ เหมือนเพื่อนที่เราเกลียดนะคะ ไม่มีนะทุกคน เราไม่ เราไม่ได้เกลียดเพื่อนคนไหนเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีแบบไม่ถูกใจไม่ชอบบ้าง แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเกลียดเขานะคะ ก็นะ ตามนั้นนะคะทุกคน สกุชชี่ ชิ้นไหนเดี๋ยวนะ เคยเกลียดสกุชชี่ชิ้นไหนที่สุดนะคะ ไม่นะคะ ถ้าเกลียดนี้จะไม่ซื้อมาตั้งแต่แรกนะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมในเมื่อเราเกลียดมันเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ จากโมเมนะคะ สกุชชี่ทำเองหนึ่งชิ้น อ่า นี่ค่ะ หน้าหนาวคือแข็งปังเลยนะคะตอนนี้ ทำเอง <laughs> ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่เคยตัดสองชิ้นนะคะ สกุชชี่ที่เคยตัด เคยตัดชิ้นไหนเอ่ย อันนี้ จำไม่ได้ว่าไปตัดตรงไหนของมันนะคะ แต่เคยตัดตัวเนี้ยจำได้ แล้วก็ตัว ตัวหมี ตัวนี้ เพราะจริงๆหูข้างหนึ่งนางยังไม่หลุด แล้วนี่ก็ คือมันจะหลุดอยู่แล้ว แล้วก็ตัดให้มันหลุดไปเลยนะคะ บ้าเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ สกูชี่แท้หนึ่งชิ้นนะคะ แท้หนึ่งชิ้น อ่ะ อันนี้แล้วกันใกล้สุดเลย ซิกแพค ต่อไปนะคะ สกูชี่ที่หวง ไปแล้วเนาะ ก็เป็นสกูชี่ที่ไม่อยากให้คนอื่นแตะ ไม่ ไม่อยากให้คนอื่นจับก็คือหวงนั่นแหละ สกูชี่ที่เกลียดไม่มีนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เกลียดสกูชี่ชิ้นไหนเลยนะคะทุกคน โอเค คำท้าต่อไปนะคะ คำท้าสุดท้ายแล้วกันของคลิปนี้นะคะ สกูชี่ที่น่ารักก็ไปแล้วเนาะ ชิ้นแรกของคอลเลกชันก็ไปแล้ว ตำหนิโหดไปแล้วนะคะ แพงที่สุดในคอลเลกชันก็น่าจะอันนี้นะคะ แต่เราไม่ได้จ่ายเองนะคะ เพื่อนให้ แล้วก็ชิ้นใหญ่สุดไปแล้วเนาะ จิ๋วสุดไปแล้วนะคะ ได้มาใหม่นะคะ ได้มาใหม่ ใหม่สุดก็น่าจะ ตัว ตัวไหนเอ่ย ก็ตัวนี้แหละ ใหม่สุดแล้ว ถ้าจำไม่ผิด ว่าที่เหลือก็คือ พอใหม่ปุ๊บนี้ก็จะไม่ได้เก็บไว้นะคะ แบบบางทีเห็นน้องน่ารักหลานน่ารักก็อยากจะให้น้องไปเล่นบ้าง บีบเล่นอะไรเงี้ย เห็นเด็กเล่นแล้วมีความสุขก็ให้ไปนะคะ เป็นอย่างนั้นซะมากกว่าเนาะ สกุชชี่สีวันเกิดของพี่นี่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดง สีแดง สีแดง นี่ สตรอเบอรี่ น้องสตรอเบอรี่บนหัวนี้แล้วกันนะคะ โอ้ย หอม ต่อไปนะคะ สกุชชี่สีรุ้งสองชิ้น สีรุ้ง นี่ น้องซาลาปู เอ้ย ซาลาเปานะคะ สีรุ้งไหม ตัวนี้ก็มี เอฟ ซี ให้มานะคะ อันนี้จำได้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวนี้ เป็นพีชนะคะ ของก๊อปแหละ แต่คือ slow มาก ต่อไปนะคะ หมดยัง สกุชชี่ที่ slow ที่สุดในคอลเลกชันนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน เนี่ย ตัวนี้กับตัวเนี้ย เห็นปะนาง slow มาก โอเคนะคะ รักพี่นีมากค่ะ สองพัน sub ไวๆนะคะ สู้ๆค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกันลากันไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อยากให้นีทำอะไรก็ท้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวนีจะมาทำนะคะ บ๊ายบายค่ะ